สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอูจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่อูติดลบ 100 US นะคะ ในวันที่ 2 ของการเทรดนะคะ คือวันแรกนะคะอูจำได้ว่าอูได้มา 30 US นะคะในการเทรด คือตอนนั้นคือใจใหญ่มากเทรดล็อตละ 0.1 นะคะ แล้วก็ใจใหญ่มากคือวันแรกเราได้นะคะ แต่วันที่ 2 ตอนนั้นคืออูเข้าไปในตลาดอเมริกานะคะ ก็คือ เราไม่คิดว่ามันจะลากได้ขนาดนั้น แล้วก็ทุนเงินลากของเรามันน้อยมาก ถ้าเรายังทนที่จะไม่ cut loss นะคะ ไม่ตัดขาดทุนไปเลย คุณก็จะล้างพอร์ต นาทีนั้นเลยนะคะ ที่อูตัดสินใจ71 US นะคะ คือตัดสินใจ cut loss ทิ้งไปเลยนะคะ ตัดขาดทุนไปเลย เพราะว่าเราอย่างน้อยเราก็ยังมีเงินที่เหลืออยู่ อีกนิดหน่อยที่เราไว้เทรดต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวอูจะให้ดูกราฟกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง กราฟของวันนั้นคือลากแบบนี้เลยค่ะอูมั่นใจว่ามันต้องขึ้นแน่นอน แต่เราไม่สามารถที่จะมีเงินในการลาก ทนลากลงมาได้นะคะ ที่จริงคือถ้าอูทนได้คืออูจะไม่ขาดทุน 70 US ตอนนั้นนะคะ เพราะว่าอีกนิดนึงมันก็จะเด้งขึ้นมา คือเรารู้ว่ากราฟเด้งแน่นอน แต่เราไม่มีเงินที่สำรองในการลากนะคะ ถ้าคุณมีเงินเยอะนะคะ อย่างน้อยสัก1,000 US นะคะ ในการเล่นครั้งแรกที่คุณเอาเงินเข้าไปอูมั่นใจค่ะ คุณอยู่ได้ในตลาดนี้แน่นอน คุณจะสามารถที่จะถอนได้ทุกวันทุกวัน เอากำไรถอนออกมา เอากำไรถอนออกมา คุณสามารถทำได้นะคะ แต่พอร์ตอูคือพอร์ต 100 US เท่านั้นนะคะ อูก็สามารถที่จะซื้อหลังๆนะคะ อูซื้อแค่ 0.01 แค่ 2 ล็อตเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทุนเรามันน้อยมาก เราก็จะสะสมทุนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลับมาเป็นทุนของเรานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ